สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ สงครามชีวิตตอนนี้ก็เป็นการศึกษาตอนที่ 4 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ ในตอนที่ 4 ของสงครามชีวิตเราใช้ชื่อว่าเอาชนะการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งได้ปรากฏในมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 11 นะครับ มีหลายเรื่องที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะต่อสู้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะออกสู่สนามรบหรือสมรภูมิใดๆนั้นการเตรียมตัวถือว่าเป็นหัวใจอย่างหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ได้บอกว่าพระวิญญาณทรงนำเรานะครับ ซึ่งปรากฏในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ในครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้ทดลองนะครับเนื้อหาในตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าพระเยซูไม่ได้ถูกมารลากเข้าไปนะครับ แต่ว่าพระวิญญาณทรงนำหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้การทดลองเกิดขึ้นเพื่อการทดสอบแล้วก็การเสริมสร้าง ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราก็จะได้เข้าใจว่าทำไมนะครับ พระวิญญาณของพระเจ้าจึงจะให้บทเรียนนี้เป็นบทเรียนตัวอย่างที่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพระเยซูนะครับคำว่าถิ่นทุรกันดารนั้นหมายถึงสถานที่แห่งความโดดเดี่ยวนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะพึ่งพาได้นะครับ เรียกว่าอยู่คนเดียวตัวคนเดียวนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาได้ ก็เหมือนกับช่วงชีวิตของเรานะครับ ที่เราจะต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงนะครับและก็ก่อนที่จะมีการทดลองนั้นพระเยซูได้ทรงอดอาหารนานมากนะครับ แล้วก็รวมทั้งการอธิษฐานตลอด 40 วันนะครับ นี่คือการเตรียมวิญญาณให้เข้มแข็งนะครับ จากบริบทในเรื่องนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ ก็คือว่าการเผชิญกับการต่อสู้ในชีวิตเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเตรียมใจ ไม่ใช่ตอบสนองในทันทีนะครับ มีวินัยฝ่ายวิญญาณนะครับ จะต้องมีการฝึกฝน เช่นบางครั้งอาจจะต้องมีการอดอาหารนะครับ คือมุ่งความสนใจไปที่องค์พระเยซูคริสต์ ไม่ได้สนใจสิ่งที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเราในช่วงเวลาพิเศษนะครับ ฉะนั้นจะต้องมีวินัยฝ่ายวิญญาณในการอธิษฐาน ในการอ่านพระคำของพระองค์นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราที่เป็นคริสเตียนเราก็ถูกสอนมานะครับ แล้วก็ได้ผลดีในชีวิตจริงของหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระองค์อยากจะสื่อสารกับเราโดยตรงนะครับ มีข้อสอนข้อเตือนข้อชี้แนะ ข้อที่จะปลอบประโลมใจมีครบทุกแบบนะครับ ในพระคำของพระองค์ ต่อไปก็คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะทรงนำเราเสมอนะครับเรื่องนี้ท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ายากลำบากนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะรู้ไม่มีใครที่จะเข้าใจและไม่มีความสามารถในเรื่องราวต่างๆที่ก็จะเข้ามาดูแลเราในตอนนั้นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ที่อยู่กับเรานะครับแม้ในยามที่เราลำบากที่สุดประการที่2ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันถึงเรื่องนี้นะครับก็คือว่าศัตรูโจมตีเมื่อเราอ่อนแอนะครับซึ่งก็อยู่ในสรุปข้อที่3และข้อที่4นะครับภายหลังพระองค์ก็ทรงหิวและมารก็เรียกว่าตอบโต้กันนะครับว่าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังนะครับเนื้อหาตอนนี้ก็เราทราบดีว่ามันต่อเนื่องจากการที่มารได้มาพบกับพระเยซูหลังจากที่อดอาหารไปแล้วนะครับ40วันนะครับเมื่อพระเยซูทรงหิวมากที่สุดนะครับเราคงทราบว่าถ้าเราไม่ได้กินข้าวสัก1มื้อ2มื้อ3มื้อเป็นวันๆเนี่ยเราก็จะเกิดความหิวมากที่สุด แล้วก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุดด้วยนะครับอย่างนี้ครับพี่น้องครับมารใช้สิ่งที่ดูเหมือนว่ามันไม่ผิดนะครับแค่เปลี่ยนจากก้อนหินเป็นขนมปังนะครับแต่บริบทนี้ก็คือว่ามันคือการล่อให้ใช้ฤทธิ์อำนาจเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมารนะครับหรือบางทีก็ตอบสนองต่อตัวเราเองในการทดลองนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการพึ่งพาตนเองแทนที่จะพึ่งพาพระเจ้านะครับ แต่ในที่สุดแล้วพระเยซูก็ทรงตรัสตอบไว้ดีมากนะครับที่บอกว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับดังนั้นเราจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ว่าในช่วงที่เราเหนื่อยที่สุดท้อที่สุดอ่อนแอที่สุด คือช่วงที่มารมักจะเข้ามานะครับมาหลอกล่อเรา ดังนั้นมีข้อแนะนำว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับในเรื่องสำคัญสำคัญในตอนที่เราเหนื่อยนะครับในยามที่เราท้อถอยหรือว่าอ่อนแรง แต่ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นคำตอบเหมือนที่พระเยซูได้กระทำนะครับไม่ใช่ความรู้สึกเพราะว่าเรื่องสำคัญสำคัญถ้าใช้ความรู้สึกแล้วอาจจะมีความซุ่มเสี่ยง ต่อความล้มเหลวต่อการที่เราพลาดพลั้งไปนะครับฉะนั้นรอคำตอบจากพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์นะครับ ดังนั้นแล้วให้เราให้พระคำของพระองค์เนี่ยเป็นความหวังเป็นความสว่างนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ เรื่องปากเรื่องท้องหรือสิ่งชั่วคราวนะครับแต่ให้พระคำของพระเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับประการต่อไปก็คือว่า รู้จักพระวจนะอย่างแท้จริงนะครับเพื่อที่จะไม่หลงหรือต้องพบกับการบิดเบือนของข้อเท็จจริงนะครับในข้อที่5ถึงข้อที่7นั้นได้สรุปไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่านะครับถือว่าเป็นคาถาสำหรับเราดีไหมครับว่าเมื่อเราอ่านถ้อยคำอ่านคำสั่งพันธสัญญาของพระเจ้าเราก็จะต่อสู้กับศัตรูนะครับที่มาล่อลวงว่าเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่านะครับซึ่งข้อความนี้ก็จะเป็นที่เริ่มต้นนะครับที่เราก็เรียกว่าถ้าเราหันมาใช้ตรงนี้ก็ชนะไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ มันก็อ้างพระคำของพระเจ้านะครับในสดุดีบทที่91นะครับก็ใช้ตอนนี้ แต่ว่ามานั้นใช้ผิดบริบทนะครับเป็นการยั่วยุพระเยซูนะครับที่จะให้พระเยซูนั้นพิสูจน์ตัวเองนะครับก็คือพยายามหลอกล่อให้พระเยซูติดกับนะครับความต้องการหรือการล่อลวงของมารเองเขาวางแผนไว้อย่างดีนะครับดังนั้นแล้วสิ่งนี้คือการทดลองในรูปแบบของศาสนานะครับมันจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับดังนั้นพระเยซู จะใช้ฤทธิเดชก็ได้นะครับแต่ว่าพระเยซูไม่ได้ใช้ฤทธิเดชเปลี่ยนหินให้เป็นขนมปังในขณะที่พระเยซูทรงหิวที่สุดนะครับนะซึ่งถ้ากระทำอย่างนั้นนะครับก็แสดงว่าพระเยซูก็แสดงฤทธิเดชอำนาจเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับตามความต้องการของพระเยซูผ่านการล่อลวงของมารนะครับแต่ พระเยซูทรงใช้พระวจนะของพระเจ้าในการที่จะตอบโต้นะครับฉะนั้นพระเยซูจะอ้างจากข้อพระคัมภีร์นะครับซึ่งเขียนไว้นะครับในบริบทนี้ก็คือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ คำหนึ่งที่พระเยซูตอบโต้ก็คือว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการใช้อาวุธที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้และพระเยซูก็ได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับแล้วเอามาใช้หลังจากที่ต้องเผชิญกับการทดลองหลังจากที่หิวเป็นเวลานานถึง40วันนะครับฉะนั้นอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ นั้นในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับว่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่ศึกสงครามนะครับเราจะต้องเรียนรู้รู้จักพระคำของพระเจ้าถ้าลึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือว่าเมื่อเราอ่านแล้วไม่ใช่แค่รู้จักนะครับ ว่าพระเจ้าเขียนว่าอย่างไรประวัติศาสตร์เป็นยังไงการตีความหมายเป็นยังไงนะครับแต่ต้องเข้าใจถึงลึกซึ้งในเรื่องบริบทและหัวใจของพระเจ้านะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วทั้งมารทั้งตัวเราเองก็อาจจะมีสิทธิ์ใช้พระวจนะของพระเจ้านี่แหละนะครับใช้ผิดบริบทนะครับดังนั้นก็มีการเตือนว่าอย่าใช้พระคำของพระเจ้าเพื่อสนับสนุนการกระทำของตนเองหรือสร้างภาพลักษณ์อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีความตระหนักนะครับ ประการต่อไปก็คือว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการทดสอบนะครับแต่เป็นการไว้วางใจฉะนั้นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่เป็นลักษณะที่พระเจ้า อยากจะทดสอบเราแล้วก็อยากจะให้เราสอบตกแล้วก็อยากจะเฆี่ยนเราแล้วก็พิพากษาเราหรือว่า ประเมินเราเป็นคนที่เรียกว่าไม่แข็งแรงมากพอนะครับแต่พระประสงค์ของพระเจ้าผ่านพระวจนะหรือการทดลองหรือสงครามที่ขึ้นมาในชีวิตของเรานั้นพระองค์ทรงต้องการให้เราเรียนรู้ในการไว้วางใจพระองค์นะครับประการต่อไปครับเป็นประการที่4นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่า เราจะต้องเลือกการนมัสการที่ถูกต้องนะครับในศึกสงครามนั้นการนมัสการก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเสมอนะครับในมัทธิวข้อ8ถึงข้อ10เนี่ยครับก็ได้สรุปไว้ว่า ถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเรา เราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน อันนี้คำพูดของมารนะครับเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยการล่อลวงอย่างแท้จริงนะครับในตอนนี้มารเสนอทางลัดนะครับ ไม่ต้องขึ้นไม้กางเขนก็ได้นะครับแต่แค่ลงก้มกราบนมัสการพระเยซูก็ครอบครองได้ทุกสิ่งนะครับอันนี้คือคำล่อลวงที่เรียกว่าโอ้โหร้ายกาจมากนะครับใช้เรื่องของความอยากความต้องการอำนาจนะครับที่มารจะมอบให้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเป็นการล่อลวงของมารที่ อำนาจอิทธิพลความสำเร็จอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ล่อลวงมนุษย์ในยุคนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอำนาจใครก็อยากได้อิทธิพลใครก็อยากได้ความสำเร็จใครก็อยากได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะได้สิ่งสารพัดจากการทดลองทั้งหลายกระทำในสิ่งที่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับแต่แลกด้วยจิตวิญญาณเราไม่ควรที่จะกระทำเช่นนั้นนะครับฉะนั้นเมื่อการล่อลวงเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนก็แล้วแต่ที่เราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นถ้าต้องแลกด้วยจิตวิญญาณในการที่เราจะสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าอย่ากระทำเช่นนั้นนะครับพระเยซูได้ทรงปฏิเสธทันทีนะครับเรียกว่าเอาแผ่นดินเอามรดกเอาเมืองเข้ามาล่อนะครับ ที่บอกว่าจงกราบนมัสการมานี่นะครับพระเยซูปฏิเสธเลยแล้วก็ตอบกลับนะครับว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าและปรนนิบัติพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาล่อทั้งนั้นนะครับพระเยซูสวนกลับไปตรงๆเลยนะครับว่าขึ้นอยู่กับพระบิดาเท่านั้นนะครับให้กราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าปรนนิบัติพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมนุษย์ก็อาจจะมีพระหลายๆอย่าง มีสิ่งที่เหมือนยึดถือไว้หลายๆอย่างแต่ว่าพระเจ้านั้นถือเป็นหลักที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์เดียวนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมนุษย์เราเป็นอย่างมากนะครับ เราสามารถนำข้อความนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ โลกเนี่ยก็มักจะนำเสนอสิ่งที่สวยงามนะครับมาพร้อมกับหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการนะครับไม่ว่าแม้กระทั่งการประนีประนอมนะครับ ในบางบริบทเราก็อาจจะต้องระวังนะครับว่าการเสนอที่ดูดีและสวยงามนั้นอาจจะพรากชีวิตของเราไปจากความเชื่อที่ควรที่จะเป็นหรือการติดตามพระองค์หรือปฏิบัติพระองค์ในสิ่งที่อาจจะขัดต่อน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะต้องถามใจตัวเองนะครับว่าเราจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเนี่ยเพื่อพระเจ้าจริงๆหรือไม่หรือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเองในแง่มุมต่างๆที่เราอยากจะได้นะครับฉะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเส้นบางๆเท่านั้นเองนะครับ มีพระเจ้ากับตัวเราเท่านั้นนะครับผ่านถ้อยคำของพระองค์ผ่านการไตร่ตรองและก็ใคร่ครวญถ้อยคำของพระองค์นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรานะครับที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆเนี่ยนะครับในบริบทที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ แล้วก็ในการนมัสการพระเจ้าที่พระเยซูได้สวนกลับนะครับว่าให้นมัสการพระเจ้าเรื่องการนมัสการพระเจ้านี่ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ไม่ใช่แค่เรานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเราควรที่จะเลือกนมัสการพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดในแต่ละวันนะครับวันอาทิตย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีมีความสำคัญและจำเป็นทั้งในการเข้าเฝ้าพระเจ้าในการสามัคคีธรรมกับพี่น้องในบรรยากาศในการหนุนใจหลายๆอย่างมีผลดีเยอะแยะนะครับ แต่ในที่สุดแล้วชีวิตประจำวันที่เราจะต้องนมัสการพระเจ้านั้นก็เป็นหัวใจนะครับที่เราจะรอดพ้นจากสงครามจากการล่อลวงศึกเหนือเสือใต้ต่างๆเข้ามาทุกวันนะครับฉะนั้นพระเจ้าจะปกป้องเรานะครับผ่านการนมัสการพระองค์ ต่อไปข้อที่5นะครับซึ่งเป็น ประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับที่เราจะต้องเข้าใจว่าชัยชนะจากการยืนหยัดในพระวจนะของพระองค์ในการเชื่อฟังพระองค์นะครับซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกับ บทก่อนๆที่ข้อก่อนๆที่เราอ่านกันไปนะครับ ในข้อนี้โดยเฉพาะในข้อที่11นี้นะครับซึ่งก็ได้สรุปไว้ว่ามารจึงไปจากพระองค์และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์เมื่อพระเยซูทรงยืนแล้วก็ทรงมั่นคงในพระคำของพระองค์ในตลอดการทดลองทั้ง3เรื่องนั้นมารก็ถอยไป ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับมันแสดงให้เห็นว่า ชัยชนะทางด้านฝ่ายวิญญาณชัยชนะในสงครามชีวิตนั้นไม่ได้มาจากกำลังของตัวเราเองแต่จากการที่เรายืนแล้วก็ยึดมั่นในพระคำของพระองค์นะครับซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับข้อต้นๆที่เราเรียนรู้กันประการต่อมาก็คือว่า ทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระเจ้า จะทรงหนุนกำลังใจเรานะครับจะทรงหนุนกำลังกายของเรานะครับจะทรงหนุนกำลังจิตวิญญาณของเราเพราะว่าพระองค์ทรงซื่อสัตย์เสมอที่จะดูแลชีวิตของเราฉะนั้นพระเยซูเป็นแบบอย่างนะครับว่าทูตสวรรค์ก็ถูกส่งลงมาช่วยดูแลพระเยซูในฐานะที่เป็นพระเจ้านะครับแต่มีสภาพที่เป็นมนุษย์ด้วยนะครับมีความเหนื่อยมีความหิวนะครับแต่พระเยซูก็สามารถชนะการทดลองนี้ไปได้อย่างเรียกว่าด้วยฤทธิ์อำนาจของพระบิดาอย่างแท้จริงนะครับ สิ่งนี้ก็ทำให้เตือนสติเรานะครับว่าพระคำที่เราอ่านที่เราแบ่งปันกันที่เราพูดกันบ่อยๆนี่นะครับท่องจำกันหลายครั้งนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับมันคือถ้อยคำที่ถือว่าเป็นอาวุธสำหรับเราทุกคนในทุกสมรภูมิในทุกการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณเอเฟซัสบทที่6ข้อที่17นะครับก็กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับว่าพระคำของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์คืออาวุธสำคัญฉะนั้นเราอาจจะมีความเฉลียวฉลาดมีความเฉียบคมมีความรู้มีโน้ตฮาวหลายอย่างซึ่งก็เป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพระคำของพระเจ้าคืออาวุธหลักอาวุธหนักนะครับที่สามารถโจมตีศัตรูที่เข้ามารุกรานเราฉะนั้นเมื่อเรายืนหยัด ในการเชื่อฟังแม้มารเข้ามาทดลองเรานะครับเมื่อเรายืนหยัดเช่นนั้นเชื่อฟังพระองค์อย่างเหนียวแน่นนะครับ1วัน1อาทิตย์1เดือน1ปีและหลายปีและตลอดเวลามารมันจะถอยไปนะครับพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราในทุกเรื่องในทุกสนามรบนะครับซึ่งเราขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ทูตสวรรค์ได้เข้ามาช่วยเรานะครับและเมื่อเราทุกคนยืนหยัดด้วยถ้อยคำของพระองค์เชื่อฟังพระองค์อย่างเหนียวแน่นนะครับมารจะหนีท่านไปไม่ว่าศึกไหนมันจะหายไปจากชีวิตของเราได้นะครับ ฉะนั้นอย่าท้อแท้ครับเพราะว่าชัยชนะ จะมาถึงกับเรามาถึงชีวิตเราแน่นอนนะครับในเวลาที่สมควรมันอาจจะไม่ใช่เหมือนดิดนิ้วที่เรากล่าวอ้างคำอะไรทั้งหลายและจะเกิดขึ้นในความปรารถนาของเราในเวลานั้นนะครับแต่ว่าพระเจ้าจะให้ชัยชนะกับเราในทุกสมรภูมิในทุกสงครามชีวิตนะครับในเวลาอันสมควรฉะนั้นก็อยากจะเรียนถามพี่น้องว่าถ้าหากว่าพี่น้องกำลังเผชิญกับการต่อสู้ทางด้านจิตวิญญาณนะครับมีด้านใดไหมครับให้ร้องทูลขอบอกกับพระองค์นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าพี่น้องพร้อมแล้วนะครับในการเตรียมใจให้ยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้านะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ทุกสมรภูมินะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับที่กำลังอาจจะกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้นะครับที่จะตอบสนองต่อการทรงนำของพระเจ้าผ่านการอธิษฐานไว้วางใจพระองค์นะครับแล้วก็นมัสการพระองค์ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างจริงจังอย่างแท้จริงนะครับพระเจ้าจะทรงเมตตาเราแล้วก็อยู่ด้วยกับเราอย่างแน่นอนครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับที่เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วอยากจะสัมผัสกับความรักของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะครับเป็นคนในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรทำงานออฟฟิศบังเอิญผ่านมาแล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับก็อยากจะอธิษฐานเพื่อท่านที่กำลังแสวงหากำลังมองหาหรือตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามีสงครามอย่างแท้จริงนะครับก็ขอให้เปิดใจให้พระเยซูได้มีส่วนในชีวิตของท่านนะครับสามารถติดต่อกับคริสตจักรของเราได้นะครับหรือชมเนื้อหาเรื่องราวต่างๆในการติดตามพระเจ้าบทเรียนต่างๆผ่านเว็บไซต์หรือว่า YouTube ของคริสตจักรได้นะครับก่อนที่เราจะจากไปนะครับขออนุญาตที่จะอธิษฐานเผื่อทุกท่านนะครับที่จะเผชิญสงครามนะครับแล้วก็สามารถชนะได้ด้วยพระคำของพระองค์อย่างแท้จริงนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาที่พี่น้องของเราจะชนะการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณได้ทุกสมรภูมิได้ทุกเรื่อง ผ่านพระคำของพระองค์ผ่านความไว้วางใจพระองค์ ผ่านการนมัสการพระองค์ การทดลองของพระเยซูนั้นก็เป็นแบบอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าแม้จะเหน็ดเหนื่อยหิวโหยและอ่อนแอ แต่เมื่อใครก็ตามที่ยังยืนหยัดอยู่บนถ้อยคำอยู่บนพระสัญญาของพระองค์อยู่บนคำสั่งของพระองค์แล้วในที่สุดมารก็จะหนีไปในที่สุดสงครามนั้นเราก็จะเป็นผู้ชนะไม่ใช่ด้วยเรี่ยวแรงของเรา แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์ขอสงครามนี้ที่เต็มไปด้วยชัยชนะตกแก่บรรดาพี่น้องของเราและผู้ชมทุกท่าน ที่เปิดใจ ให้พระเยซูเข้ามามีส่วนขออวยพระพรพี่น้องทุกท่านที่จะมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณมีความชื่นชมยินดีในชีวิตและสามารถตั้งมั่นอยู่ลุกขึ้นและเดินต่อไปในการใช้ชีวิตขออวยพระพรเราทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ชม เรื่องราวการทดลองที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้ดีและมีประโยชน์นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันเล่าช่วยกันแบ่งปันนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เรารู้จักนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ